ครับ
ครับผมแสงและสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวังครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเป็นเดือนแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
อ่าก็ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ครับผม ก็มีพี่ล็อกกี้ชาพยาก็พี่ๆที่เพื่อนในค่ายครับ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุ
ย่างยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแพตตี้เนาะยังไม่เคยต่อยกัน
ยังครับ
ครั้งแรกเลย และศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยบู๊ดุดันเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอแพตตี้วางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็เราดูบนเวทีดี
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์ไปเนาะไปแก้ไขวุ้ยเบอร์เทียว
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ซ้ายรัตนะ
เปงมั่ง
ชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็เหมือนเดิมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบครับ
เป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ก็ สี่ห้ากิโลนะครับ
ต่อยมวยไทยของเราตอนนี้ทั้งหมดหลักละ
ก็หกสิบเจ็ดสิบไป
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่
พร้อมเอาชนะให้ฝากนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องเจ็ดสีเลยอ่ะขอให้โชคดีครับ
ครับผม ครับครับ